สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีใส่โทนนะครับของ Motorola GP338 นะครับเป็นตัวนี้นะครับ338 328นะครับใส่เหมือนกันนะครับใส่เหมือนกันนะครับ วิธีใส่โทนมันก็ไม่ยากนะครับการใส่โทนนะครับมันก็จะมีอยู่2โทนด้วยกันนะครับก็คือ 1 โทน CT นะครับหรือโทนอนาล็อกนะครับ2จะเป็นโทน DCS นะครับหรือโทนดิจิตอลนะครับ มี2โทนให้เลือกด้วยกันนะครับในคลิปนี้นะครับผมจะแนะนำเป็นโทน CT หรือโทนอนาล็อกก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนจะ ใส่โทนผมจะวอเข้าก่อนนะครับว่าตอนนี้ยังไม่ได้ใส่โทนนะครับ อันนี้ผมจะวอเข้ามานะครับเป็นตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เห็นไหมเห็นไฟแวบๆอยู่ข้างบนไหมครับนี่คือได้เลยนะครับ test test 1 2 3 4 5นี่คือก็คือยังไม่ได้ใส่โทนก็สื่อสารกันได้เลยนะครับแต่ถ้าเรามีกลุ่มนะครับ5คนอย่างนี้นะครับเราใส่โทนให้ตรงกันเราก็จะสื่อสารได้ภายใน5คนนะครับไม่เป็นการเสียเวลานะครับมาเข้าโทนเลยนะครับ ก่อนอื่นต้องมาเข้าโปรแกรมนะครับโปรแกรมอันนี้มันต้องเข้าโทนผ่านโปรแกรมนะครับอันนี้ครับโปรแกรม338นะครับ double click นะครับขึ้นมาปุ๊บ ไอ้โปรแกรม338 328เนี่ยใช้ด้วยกันได้เลยนะครับท่านจะเอา328มาโปรแกรมก็ได้นะครับได้เลยได้เลยนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาหน้ามันก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้นะครับโล่งๆแบบนี้นะครับนะครับทีนี้เรามาตัวนี้เลยนะมาหัวข้อนี้นะครับนี่ครับ ตัวลูกศรชี้มาทางขวามือแล้วก็มีรูปวอนี่ครับตัวนี้ตัวแรกนี่ครับคลิกไปหนึ่งทีนะครับคลิกไปหนึ่งทีนี่เห็นไหมเอาเมาส์ไปจิ้มมันจะอ่านบอกว่า read ก็คือหมายว่าอ่านข้อมูลในเครื่องว่ามีช่องอะไรนะครับคลิกไปหนึ่งทีครับปุ๊บนะครับ สักพักเราต้องเปิดวอด้วยนะครับถ้าไม่เปิดวอมันจะไม่อ่านนะครับมันจะมีรูปวอขึ้นนะครับถ้ารูปวอขึ้นก็คือหมายความว่า แบบนี้นะครับก็คือหมายว่าโปรแกรมเรารองรับการใช้งานได้เลยนะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับถ้าท่าน อ่านแบบเมื่อกี้นะถ้ามันไม่ขึ้นนะครับท่านต้องตรวจเช็คนะครับ1สายโปรแกรม2 driver ท่านลงไหมนะครับ3วอท่านเปิดเครื่องหรือเปล่านะครับนะครับเช็คให้ดีก็4ก็คือตัวรับข้อมูลตัวนี้นะครับตัวนี้มันสะอาดไหมถ้าไม่สะอาดก็ใช้ยางลบถูๆนะครับตรงทองเหลืองนะครับ ทีนี้มาตรงนี้เลยนะครับ มาตรงเครื่องหมายบวกนี่ครับมาเครื่องหมายบวกนะครับ คลิกไปหนึ่งทีครับปุ๊บ นะครับมันจะขึ้นเมนูหลักขึ้นมาเห็นไหมครับขึ้นเมนูหลักขึ้นมา ให้ท่านมาเมนูนี้นะครับเนี่ยครับ conversion เนี่ยครับตัวนี้นะครับคลิกตรงที่เครื่องหมายบวกด้านหน้านะครับเนี่ยครับคลิกไปหนึ่งทีครับ ปุ๊บ มันจะขึ้นช่องให้มาเห็นไหมครับมีช่อง เยอะเลยครับเห็นไหมครับเราก็จะเลือก ว่าเราจะใส่โทนช่องอะไรนะครับผมเอาเป็นช่องแรกเลยนะครับอันนี้ครับ double click นะครับ double click ตรงช่องแรกนี้ครับปุ๊บ มันก็จะขึ้นแบบนี้มาเห็นไหมครับ บางท่านก็จะมาหาใส่โทนตรงนี้นะครับตรงนี้ นี่ที่โทนตรงนี้มันใส่ไม่ได้นะครับมันเป็นสีเทานี่กดอะไรไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับให้ท่านมาตรงนี้เลยนะครับมาตรงนี้ครับตรงสีน้ำเงินตัวสุดท้ายนี่ครับ คลิกไปหนึ่งทีครับ double click ครับปุ๊บ double เอาใหม่นะครับเอาใหม่ เดี๋ยวนะครับให้คลิกหนึ่งทีนะครับเอาใหม่นะครับ จะใส่ช่องที่1นะครับช่องที่1นะครับ ช่องนี้นะครับ double click นะครับปุ๊บ double click ก็มาตรงนี้เลยเอาใหม่นะครับเอาใหม่นะครับเดี๋ยวท่านจะตามไม่ทันนะครับอันนี้ครับ double click นะครับ เดี๋ยวดูก่อน ปุ๊บปุ๊บ คลิกตรงนี้เสร็จแล้วครับมันขึ้นสีน้ำเงินแบบนี้ให้ท่าน double click นะครับ double click จึ๊กจึ๊ก นะครับมันก็จะขึ้น ไม่ใช่แบบนี้นะครับแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลย นะครับเสร็จแล้วให้ท่านกดตรงนี้นะครับเนี่ยครับนี่นะคลิกตรงสีน้ำเงินหนึ่งทีครับปุ๊บ เห็นไหมครับมันก็จะขึ้นแบบนี้มานะครับขึ้นแบบตารางแบบนี้มาเห็นไหมครับ ขึ้นตารางแบบนี้มานะครับท่านก็ขยายนะครับเนี่ยขยายตรงนี้นะครับมันไม่เต็มจอก็ขยายดึงออกมาครับนี่ ดึงออกมาปุ๊บ ทีนี้เราก็มาดูนะครับ ช่องที่1นี่ครับที่เราจะใส่เมื่อกี้คือช่องที่1นะครับให้มาตรงนี้เนี่ยครับ ตรง CSQ นี่ครับเนี่ยก็คือภาครับนะครับโทนภาครับนะ RX ก็คือภาครับนะครับ ให้คลิกไปหนึ่งทีครับปุ๊บมันจะขึ้นสามเหลี่ยมขึ้นมาเห็นไหมครับให้ท่านกดที่สามเหลี่ยมหนึ่งทีครับปุ๊บ ให้ท่านเลือก TPL นี่ครับตรงนี้ตัวล่างนี่ครับ TPL ปุ๊บ เห็นไหมครับมันขึ้น TPL นะครับ เสร็จแล้วนะครับอันนี้มันโทน67นะครับผมจะใส่โทนเป็นโทน 74.4 นะครับ74.4 นะครับ คลิกไปหนึ่งทีครับคลิกไปหนึ่งทีนะครับแล้วก็คลิกขวาครับปุ๊บมันจะให้ add เห็นไหมครับเนี่ยครับ add ปุ๊บ ทีนี้ก็ double click ครับ double click ตรงนี้ครับให้มันเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ครับเนี่ยครับแบบนี้แล้วก็ใส่ 74.4 นะครับโทน 74.4 นะครับโทน CT 74.4 แล้วก็ใส่เลข0นะครับ 1 2ใส่เลข0นะครับ เสร็จแล้วนะครับอันนี้โทนรับต่อไปก็จะเป็นโทนส่งนะครับโทนส่งก็จะมาตรงนี้ครับเนี่ยครับ โทนส่ง TX เนี่ยครับ TX ตรงนี้นะครับโทนส่งก็คลิกไปหนึ่งทีเหมือนเดิมครับ ก็คลิก สามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมเสร็จแล้วก็เลือก TPL เหมือนกันนะครับ TPL ปุ๊บ ตัวนี้ก็มาเหมือนเดิมครับตัวนี้ก็มาเหมือนเดิมครับคลิกไปหนึ่งทีครับเสร็จแล้วก็คลิกขวาครับปุ๊บ เลือกเป็น add นี่ครับปุ๊บ ทีนี้ก็มา double click ครับปุ๊บก็ใส่ 74.4 นะครับ 74.4 000 นะครับ นะครับถ้าเราจะใส่ ช่องต่อไปนะครับเราก็คลิกเหมือนเดิมครับเนี่ยแค่คลิกมาเหมือนเดิมครับแล้วก็เลือกใส่โทนอันนี้ผมจะใส่เป็น ช่องเดียวพอนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดกากบาทออกไปเลยครับปิดกากบาทออกไป ปิดไปหรือเราจะไม่ปิดก็ได้ครับแล้วก็มา บันทึกครับนี่ครับบันทึกตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ครับเอาเมาส์ไปจิ้มตรงนี้มันจะขึ้นไว้นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับนี่มันจะขึ้นไว้นี่ครับ คลิกหนึ่งทีเหมือนเดิมครับเหมือนตอนอ่านนะครับคลิกหนึ่งทีปุ๊บ นี่ครับมันก็ตัวนาฬิกาทรายนะครับกำลังประมวลผลมันจะร้อง2ทีนะตรึดครั้งแรก1ทีนะครับนะครับ หนึ่งทีนะครับนี่หนึ่งทีมันจะร้องอีกหนึ่งทีเป็นการเสร็จสมบูรณ์นะครับ ตืดๆแบบนี้ก็คือเห็นไหมครับนาฬิกา ทรายหายนะครับทีนี้เราก็มาดูนะครับตอนนี้ ตัวนี้ช่องเดิมนะครับช่องเดิมเมื่อกี้เนี่ยครับ ทีนี้ผมจะวอเข้ามานะครับเนี่ยวอเข้ามาว่ามีเสียงไหมเมื่อกี้มีเสียงเห็นไหมครับมีไฟแต่ไม่มีเสียงเห็นไหมครับ test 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 เห็นไหมครับ test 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 เห็นไหมครับนี่คือใส่โทนเรียบร้อยนะครับใส่โทน เรียบร้อยนะครับอันนี้คือใส่โทน CT ปิดโทนนะครับปิดโทนก็ทำเหมือนเดิมครับปิดโทนก็ทำเหมือนเดิมครับมาที่ช่องเดิมนะครับมาที่ช่องเดิม ช่องที่1เนี่ยครับปิดโทนก็ double click ครับปุ๊บ เสร็จแล้วก็ คลิกตรงนี้นะครับเนี่ยตรง อันนี้ครับ ตรงนี้เหมือนเดิมครับ ก็มาตัวเดิมครับตัวนี้ครับอันนี้มันเป็น TPL อยู่ใช่ไหมครับแล้วก็คลิกหนึ่งทีปุ๊บ นะครับคลิกให้มันเป็นแบบนี้นะครับสามเหลี่ยมนะครับเสร็จแล้วก็ ปุ๊บให้เป็น นี่ครับให้เป็นCSQ นี่ครับ CSQ อันนี้ปิดโทนนะครับให้เป็น CSQ นะครับปุ๊บ เสร็จแล้วก็มาตัวเดิมครับ เดี๋ยวนะครับ หาก่อนนะครับ TX นะครับหา TX นะครับTX นะครับ ก็ไปปิดเหมือนเดิมนะครับปิดเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย TX ตรงนี้ครับคลิกไปหนึ่งทีครับปุ๊บให้มันขึ้นสามเหลี่ยมนะครับปุ๊บแล้วก็กดที่สามเหลี่ยมแล้วก็เลือก CSQ ปุ๊บ เสร็จแล้วก็เรียบร้อยครับ พอเรียบร้อยเสร็จก็ทำการบันทึกเลยครับเป็นการปิดโทนนะครับมาที่เดิมนะครับมาที่เดิม คลิกไปหนึ่งทีครับปุ๊บ ให้มันรอมันร้องสองทีนะครับ นี่นาฬิกาทรายยังหมุนอยู่นะครับตอนนี้มันจะร้องหนึ่งทีเป็นการ บันทึกครั้งที่1นะครับ นี่ก็คือบันทึกครั้งที่1นะครับ ต่อไปก็ร้องอีกทีหนึ่งเป็นการบันทึกครั้งที่2เสร็จสมบูรณ์นะครับ ตืดๆแบบนี้ก็คือเรียบร้อยนะครับในการใส่โทนของ Motorola gp338 นะครับ ครับคลิปนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องการใช้งานวอรุ่นต่างๆนะครับท่านสามารถส่งคอมเมนต์มาใน inbox นะครับถ้าผมมีเครื่องอยู่นะครับผมก็จะรีวิวให้ชมเลยนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ต้องรอนะครับรอให้ มีคนมาซ่อมก่อนนะครับถึงจะรีวิวให้ชมนะครับครับคลิปนี้ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ